สวัสดีค่ะวันอังคารที่สิบแปดมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปาปิหัสสิบแปดจุดสาม
การเขียน
การเขียน
แสดง
จะแดง
จำนวน
ตำรวจขึ้น
แบบ
เด็ก
แบบ
แบบ ใหญ่
ใช
ไหน้
ใช้จุด
ไหนจุด หนึ่งเหรียญ
แสดงจำนวน
แสดงจำนวนเงิน
เงิน
เงิน
แบบ
แบบนั้นจุด
ใช้จุด
ไหนจุด เงินห้าสิบสตางค์ จุดจุดห้าสิบสตางค์ ต่อตอนหกสิบสี่ บาท ตอนหกสิบสี่จุดศูนย์ บาท สาม ห้าร้อยแปดสิบสอง บาทห้าสิบสตางค์ ห้าห้าร้อยแปดสิบสองจุดห้าสิบแปด บาท สี่ เจ็ดร้อยห้าสิบสาม บาท เจ็ดสิบห้าสตางค์ เจ็ดร้อยห้าสิบสามจุด เจ็ดสิบห้าบาท ห้า ห้าร้อย สี่สิบหก บาท ห้าร้อยสี่สิบหก จุด ศูนย์ ศูนย์ บาท เออ หนึ่งพัน เจ็ดสิบ บาท ยี่สิบห้าสตางค์ หนึ่งพันเจ็ดสิบจุด ยี่สิบห้าบาท เจ็ด เจ็ดพันแปดร้อยสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ เจ็ด เจ็ดพัน แปดร้อยสิบเก้าจุดยี่สิบห้า บาท
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าบาท บาท สามพันแปดร้อยบาทห้าสิบสตางค์ สามพันแปดร้อยจุด ห้าสิบบาท ต่อ
บอกจำนวนเงิน
ไปจำนวนเงิน เป็น เนื้อ
เป็นอะไร
เป็น บาทเนื้อ ตตา
สตางค์
กับการ หนึ่ง ศูนย์จุดยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าสตางค์ ต่อ ห้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าสิบบาท ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาทห้าสิบสตางค์ สาม บาทบาทเหรอ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดสิบห้าบาท บาทละเก้าสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ สี่ หกสิบเก้าจุดยี่สิบห้าบาท หกสิบเก้าบาท ยี่สิบห้าสตางค์ ห้า สามพันเจ็ดสิบสี่จุดห้าสิบบาท ต่อสามพัน เจ็ดสิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ เออ สี่พันสามร้อยสามสิบบาทจุด จุน บาท จุน
จุดศูนย์ศูนย์
จุดจุนจุนบาท สี่พัน สามร้อยสามสิบบาทบาท เจ็ด หกพัน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดเจ็ดสิบห้าบาท หกพัน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ขอบคุณค่ะ